สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยเนาะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายนะครับ ให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองนะครับ ของเขาคิดอย่างไรนะครับ ก็คือได้ไพ่ Queen of Wands เกิดขึ้น แปด ดาบ ไพ่ The Tower เลย เด็กถือถ้วยนะครับ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Seven of Wands เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูจิตใต้สำนึกกันต่อว่ามีความรู้สึกอย่างไร อย่าเพิ่งเนกาทีฟกับไพ่นะครับ เพราะว่าบางทีแล้วไพ่ข้างล่างอาจจะดีก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับ ได้ไพ่สองไม้ ไพ่ Five of Cups อืม ไพ่ The Lover มาแล้ว อืม Temperance มานะครับ วงล้อแห่งโชคลาภมา อ่า หนึ่งเหรียญมา โอเคครับ เริ่มดีขึ้นมานะ แสดงว่ามีโอกาสที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักที่ค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นในสำหรับความคิดของเขาก็ได้นะครับ พยายามรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ แล้วก็ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสับที่กันได้บางตำแหน่งเนาะ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับ ได้ไพ่ The Tower เลย แปลว่า ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อเขา บางคนอาจจะยังไม่ทะเลาะกัน แต่มันมีโอกาสที่จะมีการจุดชนวน และมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้ และอาจจะทำให้เกิดในลักษณะของการมีปัญหา มีความรู้สึกในเรื่องของการที่ดื้อดึงดันต่อกันนิดหนึ่ง หรือมีอารมณ์มีความรู้สึกที่รุนแรงต่อกัน อันนี้ชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวัง เพราะเขาอาจจะระเบิดอารมณ์กับตัวคุณได้นะครับ หรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมีการถามว่าจบเลิกลาได้ไหม อาจจะมี แต่มันก็อาจจะเป็นความกดดันถึงขีดสุดมากกว่า ดังนั้นชาวพิจิกลัคนาพิจิก คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับ หรือการเจรจาการติดต่อการสื่อสารกับเขาเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไป ต้องพยายามถนอมน้ำใจกันนะครับ หรือพยายามพูดคุยกันโดยแบบสันตินะครับ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะถ้าเกิดคุณเร่ง คุณรีบ คุณมีปัญหา คุณเนกาทีฟกับเขามากเกินไป คุณกดดันกับเขามากเกินไป มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะของปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้งกันได้มากนะครับ แล้วอาจจะเกิดลักษณะของการ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะพังทลายกันเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนาะ ทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีได้จากไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่ The Temperance The Temperance เนี่ยแปลว่าไพ่ของการที่คุณกับเขายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการรอมชอมกันการเข้าใจกันการปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จที่ดีเพราะไพ่ The Temperance หมายถึงตัวคุณเองนะครับกับเขาเนี่ยยังสามารถที่จะเหมือนกับค่อยๆคุยกันได้นะครับหรือสามารถที่จะยังค่อยๆปรับกันได้เนาะเพราะ The Temperance เนี่ยเป็นรูป Infinity แปลว่าการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะครับมันแปลว่าเราสามารถที่จะค่อยๆคุยกันนะครับหรือค่อยๆที่จะเจรจากับเขาได้ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์กับการคิดในการตัดสินใจมากจนเกินไปนะครับมันก็ยังพอมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงยังมีโอกาสของการที่เรากับเขายังจะสามารถ คิดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นคู่กันได้แบบนี้เป็นต้นก็คือไพ่ The Lover นะครับ The Lover แปลว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่ยังจะเป็นคู่กันได้นะครับเพียงแต่การที่เราจะเรียกร้องคอมมิตเอ่ยนะครับเราจะมีความสุขความหวังกับเขาได้เนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราต้องค่อยๆเหมือนกับเขาว่าเหมือนปลูกต้นไม้อะครับเราต้องค่อยๆ พรวนดินค่อยๆรดน้ำต้นไม้นะครับแล้วดอกไม้มันถึงจะมีการเติบโตต้นรักของเรามันถึงจะมีการเติบโตไม่ใช่ว่าพรวนดินวันนี้รดน้ำวันนี้พรุ่งนี้มันก็จะเติบโตมันก็จะสวยมันก็จะออกดอกเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเหมือนกับเราเร่งคอมมิตเมนต์กับเขาอะมันเป็นไปไม่ได้ เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราปลูกพืชนะครับปลูกความรักวันนี้ กว่าเราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยโอ้โหมันนานมากนะครับต้องใช้เวลานานมากแล้วไหนดอกอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเหมือนดอกรักนะครับถ้ามันเป็นแบบเขาเรียกว่ามีแมลงมากินบ้างนะครับมีในเรื่องของโรคระบาดเชื้อราอีกแบบนั้นมันก็หมายถึงการมีปัญหานั่นแหละมันก็คือเปรียบเหมือนต้นรักนะครับที่เราปลูกต้นรักกับเขาแต่มันไม่ได้ราบรื่นไปเสมอไป เราอะ ใส่ใจดูแลกับการที่เราจะต้องพรวนดินไหมนะครับการเอาใจใส่ในการรดน้ำไหมหรือเราพยายามเหมือนกับเหมือนเขาเรียกว่าเติมเต็มในลักษณะของการที่แบบว่ามีแสงแดดพอไหมที่จะทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตไปได้อันนี้เปรียบให้ฟังนะครับว่าต้นรักอ่ะมันก็เหมือนกับความรักของเราแต่ถ้าเกิดเราอ่ะไม่ดูแลไม่พรวนนาไม่พรวนดินไม่รดน้ำแล้วเราก็อยากจะให้มันออกดอกออกผลให้เราเลยแบบนั้นเป็นต้นหรือปลูกวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะจะให้มันออกดอกเลยมันเป็นไปไม่ได้เนาะดังนั้นเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาได้ถูกไหมครับดังนั้นคุณก็ควรจะต้องพยายามค่อยๆปล่อยวางค่อยๆเป็นค่อยๆไป อะไรที่มันมากเกินไปต้องลด อะไรที่มันน้อยเกินไปต้องเติมเนาะ อะไรที่มันมากเกินไปแปลว่าอะไรอะ ก็แปลว่าเช่นอารมณ์อะอืม ถ้าเราไปจุกจิกกับเขาต้องการกับความรักมากเกินไป อันนี้มันคือความเยอะเกินไป คุณก็ต้องพยายามลดน้อยถอยลงไปบ้างนะครับ อย่าไปอะไรกับเขามากจนเกินไป ส่วนอะไรที่มันน้อยไปคืออะไร ก็แปลว่าการดูแลการเอาใจใส่การ take care เขาไง คุณอาจจะไม่ได้ take care ไม่เคยดูแลกับเขาเลย เราเราเคยดูแล take care กันในสมัยรักกันแรกๆ แต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็ปล่อยเวลาเนิ่นนานต่างคนต่างอยู่ไปอยู่ๆก็อยากได้ commitment กันแบบนั้นเป็นต้น โดยที่เราไม่ได้เติมเต็มไม่ได้มีความ sweet ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ดีเลย มันก็อาจจะทำให้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นก็ลดน้อยถอยลงไปเหมือนกันเนาะ ดังนั้นคุณก็ต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันให้ดีนะ ตอนนี้เขาอาจจะกำลังรู้สึกโกรธคุณในบางคนด้วยนะ และอาจจะบล็อกคุณไปนะครับ มีไพ่แปดดาบ เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะมองไม่เห็นหนทางนะ กับการที่เรากับเขาจะมีในลักษณะของการที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่า หรือการได้คอมมิตเมนต์จาก เขาเนี่ย มันจะทำให้ตัวเรากับเขาเนี่ยมันเป็นความสุขที่แท้จริง เขาอาจจะไม่ได้มองเห็นหรือไม่ได้เล็งเห็นตรงนั้นด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยราชินีถือดาบมานะครับ กับในเรื่องของแปดดาบ มันแปลว่าเรากำลังปิดกั้นเขาด้วยการที่เรา ผูกติดผูกมัดหรือเป็นการแบบเหมือนต้องการที่อยากจะได้นะครับ ในเรื่องของ commitment ในสำหรับบางคนก็ได้เช่นกันเนาะ เพราะว่าแปดดาบมันแปลว่ามืดแปดด้าน เขาอาจจะมืดแปดด้าน เพราะอาจจะถูกคุณนะครับ ราชินีถือดาบผู้ที่มีอำนาจในการที่จะสะกดข่มอีกฝ่ายหนึ่ง หรือต้องต่อกรกับอีกฝ่ายหนึ่งได้แบบนั้นเป็นต้น มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาถูกกดดันจากตัวคุณ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์มันดูไม่เท่ากัน ดูไม่เท่าเทียม เพราะเราอาจจะตื้อเขาหนักมากเลยนะครับ แปด เจ็ดไม้ เจ็ดไม้เนี่ยแปลว่าเราอาจจะตื้อเขาหนักเลยกับการที่เราอยากจะได้คอมมิตเมนต์ อยากจะได้ในลักษณะของความรักความสุขความหวังที่ดี แต่มันอาจจะเป็นอะไรที่รวดเร็วจนเกินไป สุดท้ายมันก็อาจจะไม่ยั่งไม่ยืน แล้วมันก็พังทลายลงไป เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะรากฐานของความรักของคุณมัน มันไม่ ไม่ ไม่ได้ลงลึกอะ พูดง่ายๆคือคุณกับเขายังดู ความรู้สึกในเรื่องของความรักเรียนรู้กันไม่เพียงพอ คือจริงๆมันมีคำหยาบคำหนึ่งแต่ฟังแล้วเข้าใจเลยนะ เออ นะครับ ก็คือพูดได้ง่ายคือเรายังเรียนรู้ในเรื่องของ สันดอนกันไม่พอประมาณนั้น ก็เลยทำให้ความรักกับ ความรู้สึกของกันและกันมันยังดูไม่สนิทใจกันขนาดนั้น เพราะรากฐานมันไม่เข้มแข็งอะนะครับ พอมันเปราะบาง ทะเลาะกันนิดเดียวก็จะเลิกกัน ทะเลาะนิดเดียวก็จะ เหมือนเหมือนกับแบบจะไปประมาณนั้น มันก็เลยทำให้ความรู้สึกของการที่เรากับเขาจะ commitment แล้วมันจะไม่ได้เป็นอะไรที่ยั่งยืนและถาวร อยากบอกนิดนึงสำหรับผู้หญิง อันนี้ไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะ ไม่ได้แปลว่าผมเป็นผู้ชายแล้วเข้าข้างผู้ชาย ไม่ใช่นะครับ อยากจะบอกผู้หญิงนิดนึงว่า การที่คุณอยากได้ commitment มันไม่ผิดเลยนะครับ ฟังดีๆนะครับ มันไม่ผิดเลย วงเล็บ วงเล็บ ถ้าคุณเลือกคนที่ถูกต้อง และเลือกในเวลาที่ใช่ นะครับ และเลือกคนที่ถูกต้องในเวลาที่ใช่ นั่นคุณจะได้ในลักษณะของความรักที่ดี เพราะว่าตัวคุณเองได้เลือกคนที่ถูกต้องแล้วนะครับ แปลว่าเราสามารถที่จะหยั่งลึกลากลงไปกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีครั้งนี้ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณไปเรียกร้องกับ commitment กับคนที่หนึ่งนะ ขอยกตัวอย่าง คนที่ไม่รู้จักพอ คนที่เป็นคนเจ้าชู้ คนที่เป็นคนที่แบบเหมือนรักสนุก แบบนั้น แล้วคุณไปรักไปชอบคนแบบเนี้ย แล้วคุณอยากได้ commitment กับคนพวกเนี้ย ต่อให้คุณมีความรักอีกสิบรอบ คุณก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้นะครับ เราอย่าคิดนะครับว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้นะ ผมบอกไว้เลยว่าเราอย่าไปคาดหวังคาดคิด คุณจะเอาอนาคตของคุณทั้งหมดทั้งชีวิตไปผูกติดกับคนที่ไม่มีอนาคต มันไม่ make sense เลยนะครับ มันไม่ make sense เลยนะ ดังนั้นเนี่ยคือมันง่ายกว่ากับการที่เราจะตัดใจและเลือกคนอื่น move on ไป ถ้าคุณจะเป็นราชินีถือดาบเนี่ย คุณ move on ได้เลยนะ สำหรับคนที่ทำให้คุณเสียใจตลอดนะครับ เนี่ยไพ่ใบนี้เลยคือไพ่ห้าถ้วย ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยคือไพ่ของการที่เราเสียใจกับเขาเสมอๆ เขาอาจจะเหมือนกับเหมือนไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเราทั้งที่เรากับเขาก็คบกันมานานแล้ว อะไรแบบนั้นเป็นต้น เราต้องดูก่อนว่าเราแข็งกับเขามากแค่ไหนนะครับ เราพยายามควบคุมกับเขามากแค่ไหน หรือเขากับคุณมีอิสระต่อกันไหม ถ้าเขาไม่ได้อย่างที่เขาต้องการเหมือนที่คุณต้องการ เขาก็ไม่ได้ให้คุณเหมือนกัน ต่อให้อีกสิบปีเขาก็คงไม่ให้คุณนะ ถ้าเรายังทำพฤติกรรมในสิ่งที่เรายังกดดัน ยังเรียกร้อง ยังทำอะไรแล้วอะคือพูดง่ายๆ เขาอยู่กับคุณก็แค่แบบการผูกมัดในบางอย่างเท่านั้นเอง แต่ในใจเขาคงไม่อยู่กับเราแล้ว ดังนั้นคือคุณก็ต้องหันกลับมาพิจารณาตัวเองด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราต้องการ มันสอดคล้อง มันเป็นคนที่ ใช่สำหรับตัวคุณแล้วหรือยัง คุณอาจจะต้องใช้เวลากับการดูเขาให้มากๆ รู้ไหมครับ ต่อให้คุณดูเขามากแค่ไหน คุณก็ผิดพลาดได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะคุณไม่ได้ดูวาสนาของตัวคุณเองเลย วาสนามันจะเหมือนกระจกที่เราส่อง แล้วเราเห็นความจริงของเราเองนะครับ บางทีล่ะจิตใต้สำนึกของสิ่งที่เราเป็นน่ะ เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่โหราศาสตร์มันดูได้ไง ถูกไหม แล้วคุณกับเขาเป็นคู่กันไหม เราก็สามารถดูได้อีกนะครับ ถ้าเรามัวแต่มาตาบอดคำทางอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันใช้เวลามากกับการที่เราจะต้องจมอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้น คุณอาจจะต้องพยายามเช็คตัวเองนิดนึงเนาะแล้วก็ทำความเข้าใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดีนะครับหรือคุณจะดูสมพงษ์คู่ของโหราศาสตร์ไทยก็ได้สามารถตอบได้ว่าเขากับคุณใช่คู่กันหรือไม่อย่างไรเนาะคุณก็อาจจะต้องใช้เวลากับการที่ต้องพยายามดูใจกันไปนะครับและอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยสักนิดหนึ่งจากไพ่สองไม้สองไม้หมายถึงตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเบื่อนะท้อนะกับการอดทนและรอคอยใครสักคนหนึ่งแต่คุณก็ต้องพยายามเปิดรับพยายามมองโลกในแง่ดีจากไพ่เด็กถือถ้วยนะครับเด็กถือถ้วยเนี่ยขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกราศีมีนนะครับส่วนราศีธาตุลมอันนี้กลุ่มตุลเมถุนนะครับก็อาจจะมีสองธาตุที่ติดต่อสื่อสารกับตัวคุณและมีโอกาสที่คู่ครองคนรักอาจจะกลับมาหาตัวคุณได้และก็กลับมาเป็นคู่กับคุณได้ถ้าเขาเป็น คู่ครองคนรักที่ดีสำหรับตัวคุณนะครับวงเล็บถ้าเป็นในลักษณะของดวงสมพงษ์คู่คุณกับเขาใช่คู่กันเนาะแต่ถ้ามันยังไม่ได้คู่หมายถึงว่าเป็นคู่กันแต่ยังมีวิบากกรรมต่อกันก็แปลว่าคุณก็ต้องใช้เวลากับการเรียนรู้การเข้าใจกันก่อนคุณถึงจะผ่านพ้นปัญหาและวิบากกรรมได้คุณถึงจะมีลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้จากวงล้อแห่งโชคลาภและก็หนึ่งเหรียญวงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าคุณอาจจะได้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีความมั่นคงต่อกันและกันได้รับสิ่งที่ดีต่อใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นวงล้อแห่งโชคลาภกับสองเหรียญแปลว่าถ้าเกิดเขาเป็นคู่ของคุณเขาก็ยังจะกลับมาแล้วก็ให้ความสุขความหวังให้คอมมิตเมนต์กับตัวคุณได้สำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ